นี่อยู่ครับหมองเดียวครับ หมองเดียวได้บักลายเองเด้ครับตอนนี้นั่งเศร้าเมื่อยอยู่ครับ นี่ ตะสะออนนะครับพ่อแกงเลยครับ จังสี่ละถ้าแม่นยามมัน เกิดหลายเนาะครับก็สิบ่ได้ย่างไกลแต่ว่า ก็สิได้พยายามย่างหาอีกครับเพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเรื่อยๆโยมกันโดนๆเนาะครับอันนี้แค่ขอนเดียวยังได้ซ้ำนี่ครับ บ่เทื่อพออีกจักขอนสองขอนเนาะให้กำลังใจครับ หลังจากเก็บเห็ดเพาะแล้วครับ ปกไว้ก่อนผมสิให้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้ครับ ดีใจอีกแล้วครับมื้อนี้ มาเบิ่ง นี่ นี่ นี่ครับ นี่เด้ เห็ดละโงกครับ ยางก็พอใครเห็ดละโงกครับ ปาดครับ โชคดีครับครับ ยับมายับมายับมาพี่ครับ ย่างไปย่างมาพอเห็ดละโงกครับ สีไข่ ทำลายหลักฐานครับ มาเบิ่งอีกสองไข่นี่ครับ กำลังงามครับ เอาไว้นี้ก่อน เห็ดละโงกกำลังเกิดครับ แจนี่อีกไข่หนึ่งครับ นี่ได้แล้ว มา มาเบิ่งอันนี้ครับ
จักดอกได้
1 2 3 4 5 6 7 7 8ดอกครับนี่ นี่อันนี้3จุ่ม3ดอกครับ พี่มาพี่มาพี่ มาพี่เก็บเอาซุ้มพี่ก่อนครับ เฮ้ย ใต้ดินอย่างนี้ครับ นี่เด้9ดอกครับ สมกับย่างหาอีหลีครับ นี่เขาจะเป็นไข่ครับ กำลังออกจากไข่งามๆครับ นี่มาเบิ่งนี่สามดอกนี่ไหม คืออยู่ใกล้กันแท้ครับ <laughs> อยู่จุ่มกันเลยครับนี่ นี่อยู่ทางพี่อีกสองครับ กับเทียนนี่ครับ เก้าดอกครับหมูนี่โอ้ หมูใหญ่เด้ครับ จังเบิงครับจังเบิง โอ้หาอีกครับ มาเบิง มาเบิงดอกนี้เฮาครับ
Wow.
นี่ นี่ครับตะโซอ่อนมาครับพวกเนี้ย พูดนะ ป๊าดครับ ย่างเบิดมือกับบ่เมื่อยเด้อครับถ้าเห็นจังซี่เรื่อยๆเนาะ ใส่ตาครับเต็มตาวันนี้ครับ บ่ว่าจะเต็มครับฮอดล้นกับตาครับ ไว้เมื่อยเด้อครับนี่ เห็นอีกแล้วครับ ยังบ่เบิดครับพี่ดอกนี้พี่ ได้อีกแล้วครับ อยู่หันเนี่ยพ่อได้ไหมอีกกัน
ได้อีกบ่
ใส่เนาะนี่ดิ นี่ดิ
ข้างทางขึ้นมานี่ป่ะ
เออ
เออ ข้างทางขึ้นมา
เป็นซิป
โอ้ สะพอมันสวดยังเด้อ
สวดกระยังครับปะ นี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ไปเก็บเห็ดน้ำกันครับ มาหมานบัดคำครับจะพอกันไว้มื้อหน้าครับอย่าลืมนะครับกันมากะเฮ็ดไงพ่อ
กดไลค์กดแชร์ตัวให้แน่เด้อครับ
กดไลค์ให้แน่ครับกดแชร์ให้น้ำครับกันมาอีเลียกดติดตามให้พร้อมเลยครับ จะพอกันไว้มื้อหน้าครับสวัสดีครับ ไปแน่นอนบ่
อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับ สวัสดีครับ
ไปแน่นอนเนาะเฮาไปเบิ่งอันมันเคยเกิดไหม